ความรู้เบื้องต้นด้านทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงอะไร ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึง ผลงานอันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งรัฐจะให้ความคุ้มครองเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดประโยชน์และคุณค่าต่อสังคม ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นทรัพย์สินอีกชนิดหนึ่งนอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ ประเภททรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ลิขสิทธิ์ สอง ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม โดยทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมจะแบ่งออกเป็น สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า แบบผังภูมิของวงจรรวม ความลับทางการค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิทธิบัตรคืออะไร สิทธิบัตร คือ หนังสือสำคัญที่ออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์ อนุสิทธิบัตรคืออะไร อนุสิทธิบัตร คือ หนังสือสำคัญที่ออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์ เครื่องหมายการค้า คือเครื่องหมายที่ใช้เพื่อแสดงว่าสินค้าของเจ้าของนั้นแตกต่างกับสินค้าที่ใช้เครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่น ความแตกต่างระหว่างสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบ ลิขสิทธิ์ และเครื่องหมายการค้า การได้สิทธิคุ้มครอง สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร สิทธิบัตรการออกแบบ และเครื่องหมายการค้า จะต้องยื่นขอรับการคุ้มครอง หรือจดทะเบียน ส่วนลิขสิทธิ์นั้นเป็นการคุ้มครองโดยอัตโนมัติ แต่สามารถยื่นจดแจ้งได้ ระยะเวลาการคุ้มครอง สิทธิบัตรจะมีอายุการคุ้มครอง ยี่สิบ ปี อนุสิทธิบัตรจะมีอายุการคุ้มครอง หก ปี นับตั้งแต่วันยื่นคำขอ และต่ออายุได้สองครั้ง ครั้งละ สอง ปี สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ จะมีอายุ สิบ ปี ระยะเวลาการคุ้มครองของลิขสิทธิ์จะแบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง บุคคลจะมีระยะเวลาคุ้มครองตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์ และจะนับเพิ่มอีก ห้าสิบ ปี เมื่อผู้สร้างสรรค์เสียชีวิตลง สอง นิติบุคคลจะมีระยะเวลาคุ้มครอง ห้าสิบ ปี นับตั้งแต่วันที่สร้างสรรค์ และ สาม งานศิลปะประยุกต์จะมีระยะเวลาคุ้มครอง ยี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่วันที่สร้างสรรค์ เครื่องหมายการค้าจะมีระยะเวลาการคุ้มครอง สิบ ปี และสามารถต่ออายุได้คราวละ สิบ ปี ลักษณะการคุ้มครอง สิทธิบัตร และอนุสิทธิบัตรคุ้มครองการประดิษฐ์ที่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์และกรรมวิธี ส่วนสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์จะคุ้มครองรูปร่าง ลักษณะ ลวดลาย และสีของผลิตภัณฑ์ ลิขสิทธิ์จะคุ้มครองผลงานวรรณกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม ดนตรีกรรม โสตทัศนวัสดุ ศิลปะประยุกต์ ภาพยนตร์ งานบันทึกเสียง งานแพร่เสียง แพร่ภาพ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เครื่องหมายการค้า คือเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ หรือตราที่ใช้กับสินค้าและบริการ เงื่อนไขการขอรับความคุ้มครอง สิทธิบัตรการประดิษฐ์จะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ โดยมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น และสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรม รวมทั้งหัตถกรรม เกษตรกรรม และพาณิชยกรรมได้ อนุสิทธิบัตรจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ และสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรม รวมทั้งหัตถกรรม เกษตรกรรม และพาณิชยกรรมได้ และสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ นอกจากนี้ยังต้องสามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรม และหัตถกรรมได้